ชาวไทยควรคำนึง โปรดติดตามช่วงเวลาแห่งสาระ โดยภูวดลแดนไทย ในรายการชาวไทยควรคำนึง
เกิดกรณีชาวโรฮิงญาข่มขืนผู้หญิงพุทธนะคะ แล้วก็เลยเกิดกระแสต่อต้านมุสลิม โดยเฉพาะโรฮิงญาขึ้นมาครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง โดยมีวีรทุเนี่ยช่วยกระพือโหมนะคะ แล้วก็นำไปสู่ความรุนแรงในปี 2012 แล้วก็ 2013 มีคนมุสลิม ในยะไข่นะคะเสียชีวิตไปมากกว่า 300 ราย แล้วก็หมู่บ้านชาวมุสลิมถูกเผาทำลายไปเยอะมากๆ ก็เหมือนเดิมไม่มีคนเข้าคุกนะคะ ก็รัฐบาลก็จงใจปล่อยแล้วชาวโรฮิงญาเขาก็บอกว่าเป็นความจงใจที่จะสร้างความเกลียดชังขึ้น จงใจจริงหรือไม่รัฐกับวีรทุร่วมมือกันจริงหรือไม่
ผมขอเริ่มต้น เรื่องธาตุแท้โรฮิงญาด้วยปริศนาสองข้อดังนี้ครับ 1. ทำไมนายพลเนวินจึงได้กำหนดว่า คนที่จะเป็นพลเมืองของพม่าได้นั้น ต้องเกิดและอยู่ในพม่าตั้งแต่ก่อน พุทธศักราช 2367 2. ทำไมจิตรกรบ้านเดิมของโรฮิงญา อยู่ติดกับพม่าด้านยะไข่จึงไม่ยอมรับโรฮิงญา ทั้งสองข้อนี้เป็นโจทย์ที่ผมต้องนำคำตอบมาให้ท่านได้ทราบ เป็นประเด็นที่พวกเราควรรู้ก่อนที่จะตัดสินใจรับโรฮิงญาเข้าไปอยู่ใต้ชายคาร่วมกับพวกเรา และลูกหลานเรา ด้วยขณะนี้พรรคการเมืองนำไปหาเสียงว่าจะโอบอุ้มโรฮิงญาถ้าหากได้เป็นรัฐบาล ทั้งที่พรรคการเมืองของคนมุสลิมในประเทศไทยยังไม่เคยประกาศเลยว่า จะโอบอุ้มโรฮิงญา เป็นการบอกได้ว่าพรรคการเมืองคนไทยรุ่นใหม่ไม่ได้มองสังคมไทยรอบตัวเอง แต่มีเป้าหมายเป็นคนของภูมิภาค ไม่ใช่แล้วครับ สังคมภายในเอาดีไม่ได้ เศรษฐกิจไม่นิ่ง การเมืองอาศัยปัจจัยบุคคลที่ดี ก็มาจากสังคมภายในล้วนๆ จะดีได้อย่างไร สิ่งแรกเลยคือ นักการเมืองจะถูกฝรั่งถูกแขกหลอกเอาเท่านั้นเอง ดูและศึกษาจากวิดีโอนี้จบแล้วท่านจะรู้จักโลกเราอีกมิติหนึ่งที่ท่านคาดไม่ถึง โจทย์ข้อแรก ที่นายพลเนวินกำหนดห้วงเวลารับคนต่างชาติเข้ามาเป็นพลเมืองของพม่า ไว้ก่อนพุทธศักราช 2367 เพราะว่าเป็นปีที่อังกฤษรบชนะครั้งแรก และอังกฤษเอาคนต่างชาติต่างศาสนามาเป็นทหารรับจ้างทำสงครามกับพม่า เมื่ออังกฤษชนะสงครามปีพ.ศ. 2367 แล้ว คนจิตรกองที่อังกฤษเอามาเป็นทหารรับจ้าง ถือว่าตนเองเป็นคนของอังกฤษ ก็ได้แสดงอำนาจบาตรใหญ่กดขี่ข่มเหงคนพม่า อย่างนี้พม่าจะยอมรับได้ไหมล่ะครับ และพม่ารู้ในสันดานว่าพวกนี้เริ่มต้นเข้ามาอยู่ไม่กี่ครอบครัว เผลอเดี๋ยวเดียวเอาเพื่อนเอาญาติพี่น้องมาอยู่ด้วยแล้วขยายเผ่าพันธุ์ได้รวดเร็วซะด้วย ไทยเราก็ต้องรู้เท่าทัน จำไว้ว่าสันติวิธีใช้ไม่ได้กับมนุษย์พันธุ์นี้ โจทย์ข้อที่สอง ทำไมจิตรกองบ้านเดิมของโรฮิงญาอยู่ติดกับพม่าด้านยะไข่จึงไม่ยอมรับโรฮิงญา ข้อนี้มีคำตอบดังนี้ เป็นเพราะจิตที่ไม่นิ่ง แค่อาศัยเขาอยู่แต่คิดจะเอาบ้านเมืองของผู้เมตตาให้อยู่อาศัยไล่เจ้าของบ้านออกไปเอาบ้านมาเป็นของตนเอง มีเรื่องที่ได้บันทึกทางประวัติศาสตร์ไว้หลายแหล่ง เมื่อนำมาปฏิปต่อกันแล้วก็ได้ความไปที่ประจักษ์ดังนี้ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า ผมใช้คำว่าชาวจิตตะกองแทนคำว่าโรฮิงญา เพราะคำว่าโรฮิงญาเป็นคำเรียกหลังจากที่ชาวจิตตะกองบังคลาเทศไม่ยอมรับ โรฮิงญาจำต้องตั้งชาติพันธุ์ของตนเองใหม่ ดังนั้นขอทราบไว้ด้วยว่าชาวจิตตะกองที่กล่าวถึงต่อไปนี้ คือโรฮิงญาในปัจจุบัน หรือเรียกขานควบกันเป็นจิตตะกองโรฮิงญา หรือจิตตะกองมุสลิมโรฮิงญานั่นเอง แรกเริ่มเดิมความ อดีตสมัยปากีสถานอยู่ใต้อาณัติของอังกฤษ โดยอังกฤษผนวกรวมก็เป็นเนื้อเดียวกับอินเดีย ขณะที่อินเดียกำลังต่อสู้เพื่ออิสรภาพจากอังกฤษ ในระหว่างการขอแยกตัวออกจากอินเดียนั้น ชาวจิตตะกองซึ่งอยู่ในปากีสถานตะวันออก ได้เข้าไปร่วมในกระบวนการกู้ชาติของปากีสถาน ในชื่อกลุ่มมุสลิมปากีสถาน ร่วมรบต่อต้านอินเดียเพื่ออิสรภาพของปากีสถาน ในช่วงเดียวกับที่พม่ากำลังจะต่อสู้เพื่อเอกราช ผู้นำชาวจิตตะกอง จิตตะกองนี่หมายถึงก่อนที่จะเป็น โรฮิงญานั่นแหละครับได้ไปเจรจาขอให้ผู้นำปากีสถานผนวกเอาจังหวัดชายแดนของพม่า คือยะไข่ภาคเหนือไปเป็นส่วนหนึ่งของปากีสถานตะวันออก แต่ผู้นำกระบวนการปากีสถานไม่อยากมีปัญหากับพม่าจึงไม่เอาด้วย จากนั้นพวกจิตรกรไปคุยกับอังกฤษ ขอให้แยกยะไข่ออกจากพม่าเป็นอิสระขอให้พวกตนได้ปกครอง แต่อังกฤษรู้สันดานเสียแล้วก็เลยไม่เอาด้วย เมื่อคุยกับอังกฤษอังกฤษไม่เอาด้วยเขาไปคุยกับพวกพม่าที่กำลังต่อต้านอังกฤษ คือกลุ่มทะคิน โดยมีเงื่อนไขว่าชาวจิตตะกองจะร่วมต่อต้านกับอังกฤษเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว มุสลิมจิตตะกองในพม่าต้องไม่อยู่ใต้การปกครองของชาวยะไข่ที่เป็นพุทธ และขอให้ทะคินพม่ายอมรับว่าชาวจิตตะกองพม่าเป็นอีกชนชาติหนึ่ง ในรัฐธรรมนูญของพม่าเหมือนไทยใหญ่กะเหรี่ยงหรือชิน แต่จิตรกรมุสลิมพวกนี้ไม่ได้คิดเลยว่ากลุ่มทะคินเขาก่อตั้งมาด้วยความรักชาติ รักแผ่นดินและคนในกลุ่มทะคินเหล่านี้ก็รู้ในสันดานรู้ในพฤติกรรมของพวกจิตรกรดี จิตรกรเป็นคนนอกคอก ไม่ใช่เลือดยะไข่ แถมมีนิสัยโลเลซะอีกก็ไม่เอาด้วย จบไปสิ หมดทางเดินแล้วทีนี้ เพราะความไม่เคารพตัวเอง โลเล เอาแต่ผลประโยชน์ ก็เลยไม่มีใครคบด้วย ทีนี้มีคำถามว่า ทำไมจิตรกรบังคลาเทศบ้านเดิมของโรฮิงญาแท้ๆก็ไม่เอาโรฮิงญา ประวัติศาสตร์หน้านี้แหละเป็นสาเหตุให้โรฮิงญาต้องตั้งชาติพันธุ์ของตนเอง ก่อนอื่นต้องรู้ไว้ก่อนว่า มีนักรบอยู่สองกลุ่มคือ 1. กลุ่มมุสลิมปากีสถานที่มีโรฮิงญาหรือจิตรกรนอกคอก เข้าร่วม 2. กลุ่มสันนิบาตอวามี ที่มีจิตรกรอิสระซึ่งเป็นอีกพวกหนึ่ง เป็นแกนนำในช่วงที่บังกลาเทศบ้านเดิมของตนเองขอแยกตัวออกจากปากีสถาน โดยกลุ่มสันนิบาตอวามี เป็นแกนนำในการขอแยกตัวออกจากปากีสถาน พวกจิตรกรโรฮิงญากลับไปเข้าด้วยกับกลุ่มมุสลิมปากีสถานต่อต้านการประกาศอิสระของจิตรกร พี่น้องร่วมสายเลือดของตนเอง คือต่อต้านการแยกตัวของกลุ่มสันนิบาตอวามีเสียงั้นแหละ แล้วอย่างนี้จิตรกรบังคลาเทศจะรับพวกแขกเหลวไหลจิตรกรนอกคอกไร้จุดยืนได้อย่างไร เมื่อกลุ่มสันนิบาตอวามีแยกตนเองออกเป็นประเทศบังคลาเทศได้สำเร็จ พวกจิตรกรนอกคอกกิเลสล้น ก็ต้องเป็นหมาหัวเน่าไปเท่านั้นเอง ในที่สุดพวกแขกเหลวไหลเหล่านี้ ก็ต้องตั้งตนเองเป็นมนุษยชาติพันธุ์ใหม่ไร้รัฐ คือโรฮิงญานั่นเอง สรุปได้ว่า โรฮิงญาก่อกำเนิดมาจากความเหลวไหลไร้จุดยืน เปี่ยมด้วยความโลภ ไม่ซื่อสัตย์ต่อตนเอง จริงหรือไม่จริงต้องฟัง และศึกษาเพื่อรู้จักตัวตนในมุมลึกของโรฮิงญาต่อไป มีครับยังมีอีก เดี๋ยวท่านจะได้มีความรู้มากขึ้นและจะรู้ว่าไอ้คนมนุษย์พันนี้ ไอ้คนพันนี้ มันเลวยังไงทำไมถึงไม่มีใครเอาด้วย ที่ได้พูดถึงกลุ่มทะขิน กลุ่มทะขินคือใคร กลุ่มทะขินหรือกลุ่มตะขินคือคนรุ่นใหม่ของพม่า เป็นนักศึกษาหนุ่ม ชื่อเสียงของทะขินเหล่านี้เราก็เคยได้ยินกันเช่น ทะขินองซานพ่อของคุณป้าองซานซูจีนั่นแหละครับ ท่านนี้แหละเป็นผู้นำของกลุ่มนอกจากนั้นยังมีอีกเช่นทะขินนุ ทะขินชูหม่องหรือนายพลเนวินในชื่อเดิมนั่นแหละครับ ยังมีอีกหลายทะขินอุดมการณ์ของกลุ่มนี้คือการต่อต้านอังกฤษ คำว่าทะขินหมายความว่าเจ้านาย เป็นคำที่คนพม่าถูกกำหนดให้เรียกคนอังกฤษ ดังนั้นการที่นักศึกษานำคำนี้มาใช้นั่นคือ เกมการสร้างความเท่าเทียมกับเจ้าอาณานิคมด้วยจิตวิทยามวลชน มีหลายทะขินที่เรารู้จักกันในนามอู คำนำหน้านามว่าอูแปลว่า นาย พนะท่าน หัวหน้า ไม่ว่าจะอูนุหรืออูอองซานอูทัน บรรดาใน ระดับผู้สร้างชาติพม่าหลังจากที่พม่าได้รับอิสรภาพจากอังกฤษแล้ว ล้วนแต่เป็นทะขินเกือบทั้งหมด ตอนนี้เรียกโรฮิงญาได้แล้วครับ เล่าความมาถึงตอนนี้ก็เปิดหน้ากันได้แล้วว่าโรฮิงญามาจากไหน ท่านจะเห็นว่า โรฮิงญาจะเข้าร่วมขบวนกับใคร จะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเป็นพื้นที่ปกครองตนเองเสมอ ท่านคิดไหม ถ้าหากสักวันหนึ่งโรฮิงญาเข้ามาร่วมรบกับมุสลิมกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งในประเทศไทยเพื่อแบ่งแยกดินแดนเป็นอิสระ ไม่ว่าจะเป็นล้านนาอิสระหรืออีสานอิสระเชื่อได้เลยว่าต้องมีพื้นที่ชายแดนสักพื้นที่หนึ่ง ที่ถูกขอเป็นพื้นที่ปกครองตนเองของโรฮิงญาแน่นอน เชื่อว่ามาเลก็รู้ทัน มาเลก็จ้องที่จะส่งเข้าไทยในรูปแบบต่างๆติดตามต่อไปนะครับ พื้นที่ไหนจะเป็นพื้นที่ที่โรฮิงญาจะเข้าครอบครอง จะเป็นประเทศไทยหรือไม่ คิดว่าคงไม่ได้ ถ้าหากไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 1ซึ่งระบุไว้ว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ ก็ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ เป็นอันว่าข้อมูลที่ผ่านมานี้ได้ตอบโจทย์ 1. ทำไมพม่าไม่ยอมรับโรฮิงญา 2. ทำไมจิตตะกองบังกลาเทศบ้านเดิมของโรฮิงญาแท้ๆไม่เอาโรฮิงญา ทั้งหมดนี้เป็นเพราะจิตตะกองถิ่นเดิมของบรรพบุรุษกับพื้นที่ที่เคยอยู่เช่นภาคเหนือของยะไข่เขารู้ทันสันดานหมดแล้ว ถ้าหากนำสายพันธุ์นี้มาเลี้ยงในบ้านชิบหายแน่ ต่อไปนี้มีคำถามว่าทำไมชาวโลกไม่ไว้ใจโรฮิงญา โรฮิงญาโกหกตลบตะแลง ชาวโลกรับรู้ผ่านสื่อไปทั่วโลก ไทยก็โดนครับ มีแต่นักการเมืองของไทยเท่านั้นที่ไม่รู้ ท่านคิดให้ดีนะครับ นักการเมืองที่ไม่รู้เท่าทัน ไม่รู้ความมั่นคง แถมชักศึกเข้าบ้านอีก ท่านเอาเลยครับ ดีหรือไม่ดีทั้งหมดอยู่ที่พวกเราเลือกเขาเข้ามา ต่อไปนี้ท่านจะรู้จักพฤติกรรมโรฮิงญาที่โรฮิงญาอยากให้ทั่วโลกดู แต่โรฮิงญาไม่อยากให้คนไทยดู เพราะอะไร เชิญครับ ดูภาพแรกนะครับ ภาพนี้มีอักษรกำกับไว้ว่า เป็นภาพจากองค์กรสิทธิมนุษยชนจากกลุ่มชาติพันธุ์ชาวพม่า ในประเทศมาเลเซีย ขออนุญาตแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยเลยนะครับ ต่อไป ในกรอบแรก จะเขียนไว้ว่า เป็นภาพของโรฮิงญา เป็นเหตุการณ์ที่ยะไข่ โอ้จะฆ่ากันจริงนะเนี่ย มีข้อความในกรอบใหญ่ เขียนไว้ว่า องค์กรสิทธิมนุษยชนของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวพม่าในประเทศมาเลเซีย เรียกร้องให้องค์กรสหประชาชาติส่งหน่วยรักษาสันติภาพไปที่รัฐยะไข่ด่วน เพื่อควบคุมสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าหากชักช้าเด็กที่ไร้เดียงสาอาจจะถูกฆ่าอีกมากมาย ตามที่บอกว่าเป็นยะไข่นั้นผมคิดว่าไม่ใช่นะครับ ท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ชมครับ ผมคิดว่าไม่ใช่ โปรดดูภาพนี้และจำไว้ให้ดีนะฮะ บางทีท่านอาจจะนึกออกว่าเป็นที่ไหน ต่อไปที่ไหนเอ่ย ข่าวจากสำนักข่าวไทยพับลิก้าได้เฉลยไว้คือ ที่ตากใบครับ เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2547 ข่าวนี้กระจายไปทั่วโลก เป็นไงครับ ท่านผู้ชมครับ นี่แสดงให้เห็นว่า ภาพนี้โรฮิงญาโกหกคนทั้งโลกแต่ไม่อยากให้คนไทยเห็นกลัวรู้ทันไงครับ ผมจะสลับภาพทั้งสองภาพให้ดูนะครับ นี่ครับ ต่อไปครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับโกหกตอแหลสารพัดเลย ข่าวนี้ให้ชื่อว่าตลกโหลโกหกด้าน มันก็หมายความว่าตลกไร้ราคานะครับ จากภาพที่หนึ่ง มีข่าวพาดหัวว่า ขอแปลเป็นภาษาไทยเลยนะครับ ขณะที่มีการสังหารหมู่ชาวมุสลิมโรฮิงญา โลกพากันเมินไม่มอง ไม่มีรายละเอียดของลักษณะข่าวใดๆว่า เหตุเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อใด เหตุเกิดจากอะไร มีแต่เนื้อหาลำพึงลำพันว่าขณะที่โรฮิงญากำลังถูกใช้ความรุนแรงทำร้ายจากชาวพุทธ ชาวโลกไม่ได้ให้ความสนใจอะไรใดๆเลย ดูพาดหัวข่าวแล้วแสดงว่าชาวพุทธพม่าโหดร้ายผิดมนุษย์สุดที่จะทนแล้วนะ ภาพต่อไป เป็นสื่ออีกสำนักประทับตราที่ภาพว่าเฟก ก็หมายว่าข่าวปลอม ภาพที่3เป็นข่าวในเชิงเป็นโจทย์ตั้งคำถามที่หัวข่าวว่า True or False เป็นคำถามเชิงกระเซ้าว่า เฮ้ จริงหรือเปล่าวะนั่นอ่ะ เพราะเขารู้ โกหก พร้อมกับนำข่าวจริงมาเปิดเผยคือเป็นโศกนาฏกรรมการสูญเสียครั้งใหญ่ เกิดที่DRคองโก เหตุเกิดจากรถหัวลากนำน้ำมันจากคลังน้ำมันไปส่งที่ต่างๆเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำ แต่ไม่ระเบิดทันที ชาวบ้านแถวๆนั้นต่างก็พากันมาขโมยตักน้ำมันชั่วโมงที่น้ำมันรั่วกระจายไปทั่วจึงเกิดการระเบิดขึ้นในทีหลัง ไอ้น้ำมันไปถึงไหนก็ระเบิดถึงที่นั่น ที่ใกล้ๆกันมีห้องรวมชุมนุมอยู่3แห่ง กำลังเฝ้าดูกีฬาโปรดอยู่ไอ้น้ำมันกระจายไปถึงก็ถูกแย่งสดไฟคลอกตายหมด เหตุการณ์นี้มีคนตายร่วม230คน ดูสิครับ เพราะความโกหกปลิ้นปล้อนของโรฮิงญามีล้นเหลือทั้งพฤติกรรมที่ผ่านมานิสัยโกหกตลบตะแลงหลอกลวงสม่ำเสมอไม่เลิกลาเหมือนเกลือรักษาความเค็มเลย เรื่องนี้มีนัยยะแฝงนะครับนี่แหละแผงคลองโลกล่ะฟังต่อไปเถอะครับและท่านจะรู้และจะเข้าใจว่า ทฤษฎีสมคบคิดหวังครองโลกนั้นมีจริง ต่อไปครับ เสนอตอนปั้นข่าวลวงโลก เป็นการแถลงข่าว เริ่มต้นด้วยแถลงการของ ONU ONU ก็คือองค์กรสหประชาชาติในภาคภาษาฝรั่งเศสนั่นแหละครับ เนื้อหาแถลงการคือ ในนาม ONU จงหยุดฆ่าและสังหารหมู่ชาวมุสลิมในพม่า โอ้ท่านผู้ฟังครับนอกจากสวมรอยเป็นสหประชาชาติและยังสำทับอีกนะ การฆ่ามุสลิมของรัฐบาลพม่ายังไม่สะใจเพียงพอที่จะหยุด ถ้าหากดูตามภาพก็น่าจะใช่อยู่นะ พระจีวรสีแดง คล้ายๆกับพระพม่า กำลังจะเอาศพลงหลุมเตรียมฌาปนกิจอยู่ ทำลายหลักฐานหรือเปล่านะ แต่คงจะลืมไปว่าตนเองกำลังสวมบทบาทแอบอ้างสหประชาชาติอยู่ก็เลยเผลอตำหนิสหประชาชาติเข้าให้ว่า ทางฝ่ายสหประชาชาติก็ไม่ได้ทำอะไรเลยที่จะหยุดเรื่องนี้ เอาเข้านั่นนะครับท่านผู้ฟังครับ เอาเข้านั่นเลย ในที่สุดความก็แตกเมื่อคอลัมน์ The Big Picture นำความจริงมาเสนอเป็นข่าวแผ่นดินไหวที่เมืองยูชิว เป็นเมืองระดับมณฑลในจังหวัดทางใต้ของมณฑลชิงไห่ประเทศจีน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2553 ระดับรุนแรง รุนแรงที่สุด ตามภาพที่ท่านเห็นนั่นแหละครับ ท่านผู้ฟังครับ ที่ไม่เข้าใจเลยคือ ขณะที่ทั่วโลกให้ความเป็นห่วงสถานการณ์แผ่นดินไหว มีความสูญเสียมากมายทั้งชีวิตและทรัพย์สิน พระสงฆ์ในทิเบตได้ร่วมมือกันช่วยงานที่ใครๆทำไม่ได้ คือเก็บศพและจัดฌาปนกิจและทำพิธีทางศาสนาให้ แต่โรฮิงญากลับกล่าวหาว่าพระพม่าฆ่าโรฮิงญาและเผาทำลายหลักฐาน ทั้งที่ภูมิประเทศดูแล้วก็ไม่น่าจะโกหกได้ แต่ก็ยังทุรังที่จะโกหกอยู่นั่นแหละ ดูสิครับสถานการณ์คับขันไม่สามารถจะปราณีตพิถีพิถันจัดตามพิธีปกติได้ แต่ต้องทำไปให้เรียบร้อยท่ามกลางความโศกเศร้า ความสูญเสียสิ่งที่สร้างและสะสม ถึงแม้จะหาใหม่สร้างใหม่ได้แต่ชีวิตคนสร้างใหม่ไม่ได้ ภาพที่พระสงฆ์นั่งในกองไฟนั้นไม่ใช่อภินิหารนะครับ แต่เป็นเทคนิคการถ่ายภาพผ่านไฟที่กำลังลุกโชน คุณสมบัติของมนุษยธรรมของโรฮิงญาไม่มีเหลือ มีเหลือแต่คุณสมบัติเดียวคือเป็นหมากบนกระดานให้มหาอำนาจกำหนดให้เดิน ขอปิดท้ายข่าวนี้ ดังนี้ ความเลว นิสัยลวงโลกของโรฮิงญาอย่างนี้ยากจะเตือนนักการเมืองที่คิดจะอุ้มชูโรฮิงญา ขอฝากข้อคิดให้กับประชาชนชาวไทยผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งผู้แทนราษฎร ท่านเลือกใครเข้ามาไม่มีใครมีสิทธิ์ค้าน เพราะเป็นสิทธิของท่านเต็มๆแต่จงจำคำเตือนต่อไปนี้ไว้นะครับ มีคนด่าประณามท่านท่านอาจจะโกรธ แต่ความเจ็บใจมีน้อยนิด แต่เวลาผ่านไปความวิบัติเยือนบ้านเกิดของท่าน ลูกของท่านซึ่งมีครอบครัวไปแล้วกำลังจะมีความทุกข์จากสังคมมีแต่ความโหดร้าย ตาต่อตาฟันต่อฟัน ไม่รู้จักให้อภัย ท่านจะเห็นหลานของท่านทำร้ายพ่อแม่ตนเองที่ไม่เคารพศาสดาของศาสนาใหม่ เมื่อนั้นท่านจะรู้สึกเจ็บปวด จำไว้เถิดว่า ด่าตัวเองที่โง่ เชื่อนักการเมืองเร็วๆบางคน มันเจ็บยิ่งกว่ามีคนทั้งเมืองรุมด่าซะอีก นั่นแหละที่ว่าคนด่าเราไม่เจ็บแต่เราด่าตัวเอง มันเจ็บแสนที่จะเจ็บ